เธอรู้ไหม ทุกครั้งที่พ่อแม่ทำงานเหนื่อยทำงานหนัก กลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆยังมาเจอบ้านที่รกยังมาเจอพวกเธอที่ดื้อ มันทำให้จิตใจของพ่อแม่หดหู่ ตรงกันข้าม ถ้ากลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยจากการทำงาน เห็นเธอยกน้ำมาให้ เข้าไปกอดแล้วถามว่า พ่อครับแม่ครับเหนื่อยไหม เธอรู้ไหมมันเป็นยาใจ เป็นกำลังใจ ให้พ่อแม่เธอมีพลังต่อสู้มีพลังในการทำงาน ลองถามใจพวกเธอดู พวกเธอเคยทำไหม เคยให้กำลังใจพ่อแม่ไหม มีแต่จะทำร้ายจิตใจพ่อแม่ งานบ้านไม่ทำ เถียงพ่อเถียงแม่ บ้างกระทืบเท้าลงพื้นใส่พ่อแม่ บ้างปิดประตูดัง พ่อแม่บ่นนิดบ่นหน่อยก็เดินหนี เดินไปเล่นเกม เดินไปหาเพื่อน บ้างกลับมาถึงโรงเรียน